สวัสดีครับ นี่ก็ เตรียมงานอย่างเร่งด่วนเลยครับ ตอนนั้นก็อาจารย์นักดนตรีก็เตรียมมานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
โอเค ไม่โดนเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปเด้อเวลามานั่งอยู่นี่มายืนยืนอยู่นี่ก็ได้ยืน กดกด ไล่สวดบ่ ไปไล่พันไปไล่พุ่น สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้
เอาเจมาเลย
มีน้องมาออดิชั่นนะครับมื้อนี้ก็ถามกันอยู่เด้ว่ามื้อนี้คือบ่มีคนมาออดิชั่น
มีน้องมาออดิชั่น แม่นนั่งถามกับพี่เปาอยู่ว่าคือบ่มีคนมาออดิชั่นเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ อ้าว มื้อนี้ก็ถามกันอยู่ว่าคือบ่มีคนมาออดิชั่นมื้อนี้นะครับ
อ่า เว้าดังๆในอยจักหน่อยนะครับช่วง
แล้วแล้วแต่ว่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้
ครับ
กำลังเปิดระบบ ระบบอ่า
เซตระบบอยู่
เสียงเซตระบบอยู่นะครับผม
เซตระบบเสียงอยู่
นะฮะ
เสียงก็อาจจะอื้ออ้าแหน่จักหน่อย
เป็นยังครับ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามนะครับว่า
เดี๋ยวจั่งมาถามไถ่กันนะครับ
น้องเป็น
สิได้มาถามไถ่กันว่า
ไผมาจากไสนะครับมาออดิชั่นนะครับผม
มาจากไสนะครับเป็นจั่งใดจั่งใดมานะครับ
โอ้เป็นปุ่มเป็นพวงเห็นเนาะท่านยศ นะครับ อ่ะอ่ะน้องน้องแนะนำตัวเลยลูก
ครับ สวัสดีครับ อ่า ชื่อฟิล์มครับ
พี่เป็นเราเต
อ่า ครับ
โอ้ยเอาซื้ออื่นไหนบ่
ว่าพี่เปาคือหมันซื้อฟิล์มเนาะ <laughs>
เอาเอาเอาว่าไปเอาว่าว่าไปว่าไป
ชื่อฟิล์มครับ
อ่า
อ่า กฤษฎากร ดวงพิมพ์ครับ เป็นคนบ้านผือนี่แหละครับ
มันผือนี่เลยเห็นบ่
แม่นครับ
อืมอายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบ สิบหกปีนี้ครับ
สิบหกปี
โอ้
สิบหกสิบหกอีกแล้ว
สิบหก พ่อใหญ่บะพ่อใหญ่โจมันแต่สิบหกเลยนี่
สิบหกโอ้ยเนาะ นี่ก็เลยมาสิมาออดิชั่นอยู่นี่
แม่น
เอาอันอยู่บ้านเจ้าของก็มีหมอลำใหญ่อยู่คือว่าไปอั่นสมัครแอปหรือว่าไปออดิชั่นนำเพิ่น
อ่า แบบว่าเป็น ช่วงนี้แบบว่าอยากหาโอกาสให้เจ้าของ แบบว่าเปิดประสบการณ์หลายหลายหม้องจั่งซี้ครับ
เอาง่ายๆว่าอยาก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 มักมักอยู่วงนี้
แม่นครับมัก มักเบิ่งมัก
อ๋อครับ
มักเบิ่งหมอลำซุวงนั่นล่ะครับ ก็เลยแบบว่า
บ่ครับ
มีโอกาสหม้องใดเราก็ไปหม้องนั้นจั่งซี้ครับ แบบว่าก็หาโอกาสให้เจ้าของนำไปประมาณนี้ครับ
อืม อ่า
อืม
ซื้อน้องฟิล์มอายุสิบหกอีกแล้วซื้อฟิล์มอีกแล้ว
น้องฟิล์มอายุสิบหก
<chuckles>
อ่า
อ่า
ถนัดทางเพลงใดลูก
ถนัดหมอลำครับ ร้องหมอลำ
น้องหมอลำ ถนัดทางหมอลำแม่นบ่
ครับ
แม่นครับ
เอามื้อนี้อันมื้อนี้มีเพลงหยังอยากมาร้องให้พี่ฟังแหน่จักเพลงหนึ่งจักเกริ่นจักกลอน
อั่น เพลงพบ พบรักที่แม่กลองก็ได้
อ่าอ่าจักท่อนหนึ่งเอาเกินเอาเกิน
เออเอาจักท่อนหนึ่งเอาเกินเกินเกิน
ใจประสงค์สร้างบุญพาย่างมาพ้อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทู แก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง อ้ายบ่าวอีสานมาเจอน้องครานเว้ายามถามทอง อยากให้เอาแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้อง สาวเมืองแม่กลอง สะใภ้อีสาน
เป็นไดพระเอกวัด
โอ้ย
ถึงกับอึ้ง
พระเอกวัดศิวดล
แต่คอนเทนต์เลย
ฮะ
เอ่อหยุดหยุดกระทันหันเลยนะ
แต่คอนเทนต์เลย
เออ
หยุดกระทันหันเลยนะ
เอามาดูมาดูอาจารย์เน่าเร็ว
เออ
แทบช็อก
ๆแทบช็อกอีกแล้วเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ช็อกน้ำหวานเหรอ
ว้าวปื๊ดป้าดเบาหวานขึ้น
เป็นไงแน่เสียงเด่นเป็นไง
มาออดิชั่นบอกครับ
แม่น้องมาออดิชั่น
อืม
ประมาอยู่แต่แถวเสียงดี ลองบ่เต็มเสียงซื่อๆ
น้องท่านได้เต็มเสียงฟรี
แม่น
อันนั้นดีอยู่
พลังเสียงดีอยู่
ต้นทุนดีอยู่พลังเสียงมันต้องได้จับไมค์ขึ้นนะ
อืม มา
แม่น
มาดีอยู่มาดีอยู่
มาดีอยู่ซื้อฟิล์มดิ
ฟิล์ม
อายุสิบหกปี
อายุสิบหกปี
น้องฟิล์มแล้วเหรอ
ฟิล์มอีกแล้วบ่ฟิล์มอีกแล้ว
น้องฟิล์มสองแล้ว ขอไปไว้ก่อน
เอาไปไปว่ามันช็อกน้ำหวานเบาหวานขึ้น
หาแนวกินให้ลูกด้วยนี่ไม่ต้องของลูก
เออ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 ไปแล้วกินแล้วกินดูนะครับพี่น้องกะดังจังพระเอกวัดว่าล่ะ
ครับผม
เสียงดี
แม่น น้องมีต้นทุนอยู่แล้ว
ครับมีมีพลังเสียงดีนะครับสูงนี่พี่น้องสูงเลยหุ่นดีครับเลย
อืม อืม มึงซ้ำพี่เปาเลยอ่ะ
โอ้ยสูงกว่าข่อยอีกเขายังสูงกว่านี่อีกดิเขาพอก็สิบหกข่อยมันสามสิบหกแล้วเนาะป๊าดห่างกัน
อืม อืม ห่างกันยี่สิบปี
ยี่สิบปีปื๊ดสูงกูกับรุ่นพ่อเขาพุ่นละ
ข้อย ข้อยยี่สิบหกอ่ะ
อีหลีเตะพวกกูหามึงสีพุ่นเตะ
เออ แม่น
มึงก็เฒ่ากว่ากูสั่น
อย่าว่า
เออป้าพี่น้องห่างกันช่วงสามอายุคนนี้เนี่ยสิบปีสิบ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 เนาะเป็นคนบ้านผือขอนแก่นนี่ล่ะแม่นบ่บ้านนี่เลยแม่นบ่
เออ
แม่นครับบ้านนี้เลย
อ๋อ
อืมพอดีเลย
เลยอยากมาลองกับอันพระโจเบิ่ง
อะฮะ
แต่ก่อนก็มีอั่น ปู่ครับพ่อปู่แบบว่าก็ไปเคยไปนำ
อืม
อ่า พ่อสงกรานต์
อืม
อืม
ไปเป็นคอนวอยนี่จั่งซี้ครับ ขับมี
ว่าว่า
แต่ว่า
รถบรรทุกก็ขับไป
อ่าอ่า
ประมาณยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้ว
เดี๋ยวนี้
อ่า
ก็คิดว่ามีโอกาสนะพี่เปา
อืม
มีโอกาสเพราะว่า ไม่บ่อยที่จะมีผู้ชายมาออดิชั่น
ใช่ใช่แล้วเมื่อวานนี่ก็บ่มีไผมาออดิชั่นเด้เมื่อวานนี่มิดเลย
ผู้ชายมันน้อย มื้อวานก็บ่มี มีโอกาสมีโอกาส
พี่ก็ท่าอยู่ว่าผู้ใดคือบ่มาบัดมาบัดมามื้อเดียวกัน
แล้ว แล้ววันนี้เขาเปิด เขา เขาจะเปิดอันนี้ไง
ฮะ
ตัวสองสามวันนี้เขาจะเปิดอันนี้ไง อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ไง เออ
สิแถลงข่าวบ่
อา เขาจะเปิดไง ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวจักหน่อยพ่อโจกับมา
เออ แม่น
กะ
จักหน่อยก็มานะครับ
มานั่งอยู่นี่บ่เห็นพ่อโจอยู่ต้องเข้าไปดังขาอยู่ข้างหลัง
แม่น รถเพิ่นบ่ทันมาอยู่
เอาคุณแม่ คุณแม่ต้องพาลูกไปนั่งขาอยู่เต็นท์
แม่นครับไปนั่งท่าอยู่เต็นท์พู้นเลยครับผม
พ่อโจ บอยูทูบเบอร์หลายช่องเขาก็สิได้ถ่ายนำแอดมินเขาก็สิได้มาถ่ายนำ
แม่น โปรโมตไปในตัวครับอืม
ไปไปยางไปไปคุณมาพายางไปไป
ป่ะ
ยางไปเลยลูกไปเดี๋ยวที่
อันนี้ก็
เดี๋ยวจะให้แอดมิน
อันนี้ อันนี้มามามาออดิชั่นคือ
สวัสดีนางเอกออมแอม
สวัสดีค่ะ
กันบ่ครับ
มาออดิชั่นค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยน้องง่วง
ให้ลองให้ฟังหน่อยครับจักเพลง
<laughs> สาวโรงทอรอพ่อหนุ่มโรงไม้ อาจารย์โอ้ดีค่ะเอา
<laughs> เอาพ่อสวัสดีครับ
เอาอาจารย์ก็เห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
หน้า
มันไกลเด้ก็เลยมายามมาเล่นน้ำ
ใช่ไหมคะโอ
อา
เลยตั้นทะลุแล้ว
้
ยี่สิบโลเองเนาะพ่อเนาะ
แม่
บ่ไก่
มาไกลจัง
วันนี้ไม่มีงานด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
นี่
อือฮึ
งานนี่เหรอ
<chuckles>
บ่มีบ่มี
มีเหรอ
ผมมีงานวันที่เก่า
ไปครับ
อ่ะก็เลยหอบมาจบสามอาหารเอาไปท่อนเดียวพอไปได้
อันนั้น
<laughs> เอาไปท่อนเดียวพอ
<laughs> โอ้ยเนาะ นะครับ เออ เสียวยัง เออ พอดีไปเอาน้ำกินก่อน
เดี๋ยวขาตั้งกล้อง
มันล็อกแล้ว <chuckles> คราวเดียวมันล็อก
นี่แหละพี่น้องมื้อนั้น
อ๋อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับ